เรามีทางเดินกันแล้วนะคะทุกคน ดูความหนานะคะ พี่ไม้ก็มีความพยายามนะคะ โอ้โห นี่คือแบบ คนว่าปีนี้น่าจะเยอะที่สุดกว่าทุกปีว่าปีที่แล้วมาเซอร์ไพรส์ตอนเดือนอะไรอ่ะ อันนี้ปีนี้มานี่แบบว่ายังต้นปีเลยอะ ยังไม่สิ้นปีอะ วันนี้วันที่30ดู สวยงาม <laughs> ทุกคนเห็นไหมเพื่อนบ้านเขาก็ทำ คือหนาจริงๆนะเนี่ย น่าจะครึ่งตัวผลเลยนั่นนะ ให้ดูความหนานะคะ
What are you doing?
Nothing.
Oh.
ดูทางเดินของเรานะคะทุกคน นี่คือทางเดินนะคะ ที่พี่ไม้กวาด ไม่รู้เห็นไหมคะ โอ้ นี่ไง นี่ให้ประมาณนี้นะคะ นี่ดูความหนา ฝั่งนี้ เรามีทางเดินแล้ว คุณพี่เขาทำให้วันนั้นนะ <laughs> ทางเดินประมาณนี้ค่ะ มีทางเดินละ ทุกคนเดี๋ยวพาไปดูอะไร เดี๋ยวมันพาไปดูอะไรนะคะ ดูรถของเรานะคะ <laughs> โดนฝังหมดแล้วค่ะ <laughs> รถของเราโดนฝังค่ะ โอ้ยกระบะ อันนี้คือรถกระบะของพวกฝนนะทุกคน ดู โอ้ย อันนี้ก็เป็นรถอีกคันหนึ่งค่ะ อยู่ตรงนี้ค่ะ พี่ไม้เขาก็มีความพยายามนะคะ ทำทางเดินน่ะ เนี่ย โอ้ มันจะเดินให้ดูนะ อันนี้จากหน้าบ้านนะทุกคน อุ้ย ทำทางเดินได้หน่อยนึงค่ะ จะเดินได้ทะลุ โอ้ย วันนี้อาจจะแบบว่า มีความหนาวทรมานหน่อยนะคะ ดูรถทรัค เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นรถกระบะของพวกฝนนะคะ ตรงนี้ ส่วนอันนี้ เห็นไหม อันนี้จะเป็นรถ คาเมราของพี่ไม้ แล้วก็ตอนนี้นะคะ มันจะเดินเข้าบ้านแล้ว เพราะว่า เริ่มพูดไม่ได้ละ <laughs> เริ่มแข็งละ หน้ามันเริ่มชาแล้วค่ะ แต่ก็ดีนะ เฮ้ย <laughs> จะเข้าบ้านแล้วทุกคน อุ้ย นี่ถ้าผมนั่งนะ นี่ <laughs> เนี่ย ที่พี่ไม้ทำทางไว้นะ ทุกคน หน้ามันซาซา คน หนาวมาก เข้ามาในมุมเดิมอีกแล้วครับ แก้ม <laughs> เดือง บไดีทาได้เนี่ยบไดีทายังได้ยังได้เนี่ย แก้มนี่เห็นว่าเนี่ย แสบมาก เช้าแล้วเนี่ย หน้าไม่ได้ทาอะไรนะคะหน้าเนี่ย ยังตึงเลย แสบมาก เข้ามาพักอีกรอบนะคะทุกคน เข้าเข้าออกออกหลายรอบแล้ว